ซุปตาร์สตอรี่ ดาราชวนคุย ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ภูมิใจเสนอ
เดี๋ยวไม่เซ็กซี่พอ อ่ะ ใครอยากหุ่นดีแบบผมนะครับ แนะนำง่ายๆใครอยากผอมนะครับ สิบเอ็ด สิบสี่กิโลเห็นผลทันตาทันทีผมจะพูดย้ำทุกไลฟ์คุณเข้าไปค่ายมวยเลยเข้าไปค่ายมวยแล้วหาเลยเขาไหนนักมวยบอกกระทืบกูทีกระทืบกูทีให้ซี่โครงกูหักเลยนะข้างหนึ่งแล้วก็ให้ปากแตกแบบต้องไม่ต้องกินข้าวได้อะ ไม่เกินหนึ่งอาทิตย์คุณผอมแบบผมแน่ เดี๋ยวจะโพสท่าเซ็กซี่แล้วนะแล้วอย่ามาอิจฉากด report นะ แม่งเอ้ย อืม อ่ะ อืม เดี๋ยวไม่เห็นภาพชัด โอ้โอ้ยห้องอะไรวะเนี่ยห้องคนหรือห้องอะไรวะเนี่ย ทำอะไรกันอยู่อยากอ่านนะว่าเพื่อนทำอะไรอยู่สวยจังเป็นเรื่องธรรมชาติครับผม หล่อก็ธรรมชาติครับผม ไม่มีโอกาสหายแล้วครับผมขนาดนี้นะฮะ ดูดีขึ้นป่ะ อ่ะผิดด้านนี่ว่ะ อ่ะ ทำอะไรกันอยู่อะ ทำอะไรกันอยู่ เนี่ยเจอกลางคืนอย่างนี้ทำไงผมถามหน่อย ฮะ ทำอะไรกันอยู่ ไม่ได้ช่วยให้หายน่ากลัวขึ้นเลยสติกเกอร์นี้ ทำอะไรกันอยู่ หิวข้าวไหม นี่พิตนีเป็นห่วงนะเนี่ย แม่ผมยังไม่ให้ทุกคนนอนวันนี้ฝันดีไม่ได้ผมเหลืออีกสามสิบหกเปอร์เซ็นต์พวกคุณต้องอยู่กับผมนะครับผมผมจะทรมานพวกคุณ มันน่ากลัวตรงไหนผมถามหน่อยผมถามหน่อย เฮ้ย มีอะไรน่ากลัวด้วยเหรอ ผมว่านะใครที่กำลังเลื่อนดูสาวๆอยู่แบบน่ารักน่ารักใช่ไหมไอเราก็เลื่อนนะสมมตินี่เป็นโทรศัพท์ใช่ไหมก็เลื่อนอยู่อีอีอีเลื่อนมาเจอผมปุ๊บไอชิบหายอะไรวะเนี่ยใช่ไหมแล้วก็โยนโทรศัพท์ทิ้งเลยแล้วก็หยิบมาดูใหม่นี่มันคนหรืออะไรเหรอ ใช่ป่ะ รู้เลยว่าแบบว่ากำลังเลื่อนดูหนุ่มๆอยู่ไอ้บางคนก็กิ๊กกักเลื่อนดูหนุ่มๆดูซิกแพคหนุ่มๆอยู่เลื่อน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 ปุ๊บเจอเนี่ยนั่งอยู่เนี่ย ทำอะไรอยู่เหรอ หืมทำอะไรกันอยู่เหรอ ไม่โยนโทรศัพท์แต่กระทืบโทรศัพท์ทิ้งเลยใช่ไหมออกจะน่ารัก เนี่ยแหวงนี้เลยดีกว่าผมว่าผมสวย จะมืดแค่ไหนก็ยังดูดี แต่เอวเล่นเอวลั่นปัดไม่ไหวนะเอวจะเคล็ดแล้วตอนนี้